ผมเอาข้อมูลวางไว้บนโต๊ะนะครับ
พอล เธอไม่มาหาฉันเลยอ่ะ บอกให้มาทานข้าวกลางวันด้วยกันเธอก็ไม่ยอมมา
งานวันเกิดเสี่ยวิบูลย์วันนี้ส่งของขวัญไปให้ด้วยนะฉันคงไม่ได้ไป
อ่ะยายนาย
ได้ค่ะ อ้าวคุณพ่อ
จะออกไปไหนเลยลูก
นายจะไปซื้อกาแฟนะคะคุณพ่อจะเอาสักแก้วไหมคะ
อ๋อไม่ล่ะตามสบาย
คุณนายคะ เมื่อกี้พัดเจอพี่ต้อยติ่งคือว่าตอนนี้คุณเนตรเขา คุณพ่อคะเดี๋ยวนายไปด้วยค่ะนายลืมของ
คุณเนตรครับ ผมไม่ค่อยอยากให้ใครมาเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่ มันจะดูไม่ดีนะครับ
งั้นเธอก็มาหาฉันสิ บอกว่า มาคุยงานแบบนี้ก็ได้
คุณเนตรครับ มันคงจะทำไม่ได้บ่อยๆหรอกสิครับ ผมเนี่ยไม่เป็นไร แต่คุณเนตรนะสิ ถ้าใครมาเห็นเข้าเนี่ยเขาจะนินทาว่าร้ายได้
เอ่อไหนคุณพ่อบอกว่าวันนี้มีธุระสำคัญไม่ว่างเข้าบริษัทไงคะ
ตอนแรกก็ว่าจะอย่างนั้นแหละ แต่ว่าเขาอยากได้ของที่มันอยู่ในเซฟธนาคาร พ่อก็เลยต้องเอากุญแจมาให้เขาก่อน
รู้งี้ ฉันไม่ฝากเธอเข้าทำงานที่นี่ก็ดี นึกว่าจะได้เจอกันบ่อยขึ้น กลับเจอกันน้อยลงกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวนายเอากุญแจไปให้คุณเนตรเองก็ได้คุณพ่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาขึ้นมา
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพ่อเอาไปให้เขาเอง
เธอยังไม่ให้รางวัลฉัน ที่ฉันทำให้เธอได้งานที่นี่เลยนะ
แล้วคุณเนตรอยากได้อะไรล่ะครับ ผมจะได้ตอบแทนได้ถูกใจ
ฉันว่าเธอก็รู้นะ ว่าฉันอยากได้อะไร
แต่ว่าคุณพ่อคะ นายยังมีเรื่องปรึกษานิดเดียวเองค่ะ
นี่นาย เสร็จจากเนตรแล้วพ่อต้องไปทำธุระต่ออีกนะมีอะไรจะพูดกับพ่อก็ไปพูดที่ห้องเนตรเลยก็แล้วกัน
แต่แต่ว่าคุณพ่อคะคุณพ่อ
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี